ดีค่ะมื้อนี้สิจดจัดสิมา ทำกะหมักเรียบร้อยแล้วนะคะสิมาแผ่ เปลือกปลาคอไว้นะคะ เบิ่งค่ะปลาคอมีแต่ตัวงาม ปลาคอปลาช่อนโตพอดีนะคะ จากหนองสาค่ะคั่วแล้วเบิดมือมื้อนี้ สูบน้องคนไหนเบิดมือมีแต่ปลาคอใส่นี่นะคะ เลือกเอา ส่วนใส่ใหญ่ใส่ยังใหญ่เกินไปนั่นกะ เอาไว้ตะต้มนะคะ อันนี้ใส่พอดี มักแล้วเรียบร้อยกะ นี่ค่ะตัวนี้อยากใหญ่เติบอยู่ อยากใหญ่โพดอยู่ตัวนี้ มืออื่นมืออื่นสิตากนะคะ มืออื่นให้เจเพิ่นตาก ปลาคอหน้าปลาคอหนองจ้า มักเรียบร้อยมื้ออื่นยังตากเนาะให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อ นี่นะคะก็สิ สิอบอยู่มา อบมันจังแห้ง สมมุติว่า ได้กินหลายมื้อซ่าสั่งเบิ่งนี่ห่วย อันนั้น สี่โลกว่าค่ะ คั่วแล้วนี่เบิดมือค่ะพอดีมื้อนี้วันหยุดเนาะค่ะ คั่วเบิดมือมื้อนี้ เมื่อยคัก ปลามีแต่โตซ้ำพอดีค่ะ เหมือนปลาคอหน่อยได้นี่ ปลาคอใหญ่ได้แหละปลาคอพอดี มีแต่ตัวพอดีงามสดๆเลยค่ะ มันก็บ่เน่าง่ายเลยเนาะค่ะคั่วเบิดมือมื้อนี้เพราะว่า มันอากาศมันหนาว เอาขึ้นมาก็ใส่ตู้เย็นไว้นำมันก็จังมา มันก็จังมาอั่นคั่ว มีแต่ตัวงามๆค่ะ พี่น้องเอ้ย ได้เวียกแล้วไปเบิดมือ คั่วปลาเบิดมือ ขอดเกล็ดมันจะง่ายแน่นะคะ เพราะว่ามันสด เต็มกะละมังพุ่นแล้วค่ะสี่โลกว่าเนาะค่ะ เอาออกมานี่ คั่วแล้วนี่จักสิเหลือก็บ่บ่บ่สี่ดอกค่ะ เพราะว่าจักเกล็ดจักขี้จักหัวมันเนาะ
เอาแล้วเป็นหมอ
หุงเลยเพราะว่าตอนเย็นกินข้าวหุง จะทำน้ำพริกกะปิ อบไหมปลาช่อนอบดู อบปิ้งเบิง อบปิ้งเบิง
ปิ้งอยู่มันนัวไหม
ยาวหนัวหลายมันตากแดดแล้วมันก็สิเข้มพุ่นละเนาะ เดี๋ยวมันจะไม่ร่อย
นัวนัวนั่นแหละ ร่อยเหนียวห้อน
เนาะหอด
แต่แดดปุ๊บ
เออ เห็นบ่ล่ะ การบ่อยรับไปนอนฉันเบิดคืนมันเป็นอาหารเลยเด้นี่ เบิดมือเบิดเว้น
ได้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 
มัน มันมันเป็น ฉันกับไปเอาอาหารไปเกลือปลาแล้วก็หว่าน
หากินน้ำเกลือปลามาแล้วอ่ะสิ ห้องน้ำห้องมาหล่นแล้ว
ว่าจะกินปลานิล ปลานิลเพิ่นบ่ให้เอา เพิ่นให้สูบเพิ่นให้ไว้คือเก่า ปลาคอนี่ หือน้องบอกซื่อๆซะค่ะย่านมันกินหมู่ก็เลยหือน้องเอาปลาคอออก อืม ใส่ตู้เย็นไว้ค่ะมื้อนี้จังสิตากเพราะว่ามื้อนี้มันค่ำแล้วนะคะเพื่อสิคั่วแล้วพี่น้องเอ้ยเบิดมือปลาจะเขาได้ตู่ ปลาจะเขาได้โล ก็เลยตากบ่ทันค่ะมื้อนี้ ก็เลยว่าเป็นมื้อใหม่จังสิตากให้เพิ่นตาก เจ้าของก็คั่วซื่อๆ มีแต่ตัวงามๆพี่น้อง ตึกแขขึ้นได้บางหันนี่
สูบน้อง
สูบน้อง
เอาขึ้นกันไหม
ตึกแขเอาปลานิ่นมันบ่ได้ก็สูบมันโดนแหละ ล้างบ่อไปเลย มีแต่ตัวงามอวยสวยเอื่อยเสียอยู่พี่น้องบางที ปลาคอหน้าพี่น้อง ว่าสิคิดเลี้ยงอยู่มันเป็นตาเลี้ยงยากบ่แต่ว่า บ่เลี้ยงดอกเลี้ยงแต่ปลาดุก ปลาดุกก็สิเอาออกเอาใส่กระสัง รื้อออกค่ะเอาแต่ปลานิลไว้ กินหมู่พี่น้อง มีแต่ตัวงามพี่น้องที่ละอวยสวยเอียเสีย ห้าโลกว่าอ้าวปลาดุกก็มีหลงมานำตัวหนึ่ง พี่น้องมักปลาคอแห้งปลาคอบ่คะ ส่วนแนนซี่นี่มักอยู่ค่ะแห้งปลาคอ ตัวนี้ เมียดนี่ก็ ออกไม่เศร้าบาทเอาเข้าเขา สันบ่ได้ค่ะขวบเมื่อยหลาย เรียบร้อยค่ะเขาสิใส่ตู้เย็นไว้มื้ออื่นเฮาก็มาย่างนะคะ ปลาคอมีแต่ตัวงามๆพี่น้องเอ้ยอีหลีเด้ อ่อนอวยสวยเอี้ยเสียเพราะว่า ตื้อขึ้นมาใหม่ๆเนาะตื้อขึ้นแล้วก็คั่วโลด สูบน้องหั่นล่ะก็เอาแหลากเอาน้ำหั่นนะ
มันก็จะมีการฝึกร้องนี้
สูบน้องเอา บ่ได้ว่างถ่ายคลิปเบิดมือมื้อนี้ หนาวหลายโทรศัพท์ก็ชาร์จแบตอยู่เทิง ก็เลยบ่ได้ไป เบิ่ง หื้อน้องออก ปลาคอ ปลาคอหน้าทั้งนั้นนะคะ ใส่เดียวกันมีปลาดุกตัวหนึ่ง น้องหันปลาคอเบิด ปลาช่อน นี่นี่ก็ประมาณสามโลกว่านี่แหละค่ะเพราะว่าตอนเอามานี่ ซาสั่งเบิ่งนี่เอาเอาขึ้นมาใหม่ๆจากน้องนั่น หาโลเอาขั้วขี้ขั้วยังออกนี่แหละค่ะ สิอบเบิ่งอยู่อาจารย์มาใส่ไปถ้าอบพุ่นละเนี่ย นี่จ้าเฮาก็สิมาอบลมร้อนลองเบิ่งอบไว้โอ้ยมาอบลมร้อนอบ กินอบแห้งนี่นะคะซ้ำตากแห้ง นี่จ้า ตั้งไฟสองร้อยห้าสิบไปเลย กลิ่นหอมมากเลยค่ะพี่น้อง อบในอุณหภูมิ สองร้อยห้าสิบองศา แต่ว่าบ่ได้ตั้งเวลายี่สิบหรือสามสิบนะคะคือตั้งเวลาแบบประมาณสิบนาทีนี่ก็เปิดขึ้นมาเบิ่งก็ต้องพลิกกลับสิบนาทีเปิดมาเบิ่งพลิกกลับเพราะว่าย้านมันไหม้เนาะค่ะเพราะว่ามันอบลมร้อน อบแห้งเลย แต่ว่ามื้ออื่นนี่สิตากลม นี่ค่ะเราจะเก็บไว้ในตู้เย็นมื้ออื่นเช้าเราจัง อบลมร้อนไว้เฉยๆมื้ออื่นเช้าเราจัง ตากแดดนะคะเก็บไว้ในตู้เย็นก่อน แป๊บเดียวค่ะเริ่มมีสีสันเฮาก็สิกลับนะคะบัดนี้เฮาก็สิมากลับ เริ่มแห้งเนี่ยเฮาก็จะมาพลิกนะคะ พลิกยากๆเนี่ยอย่าให้มันแห้งค่ะเพราะว่ามันสิติดแต่มันสิพลิกบ่ได้ กลับด้าน กลับด้านเพื่อให้มันแห้งเร็วๆ สุกง่ายๆค่ะพร้อมกินเลย เฮ็ดแล้วก็กินโลด นี่เรียบร้อย อากาศหนาวมากเลย เรียบร้อยแล้วก็อบไว้ต่อแล้วก็อบไว้ต่อแล้วก็ ตั้งเวลา ก่อนแล้วก็อบไปต่อ อบไว้ต่อแล้วก็พอเลยแล้วก็กินได้ค่ะ